นี่คือของลับฟอเรนที่ใครหลายๆคนไม่รู้ครับผม แม่งโคตรโหด
Yeah, boy. ไปกันเลยสิวะ
เดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่น Florentino สร้อยเขียวกับดูดเลือดแม่งโคตรโหด amulet กับดูดเลือดของคู่กันนอกนั้นก็ของแท้งล้วนนะเราจะออกแค่ดูดเลือดแล้วก็ amulet นอกนั้นก็จะเป็น full tank นะครับผม item อย่างมาเออลืมลืมโทษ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 ลืมตัวลืมว่าตัวเองฟาร์มลืมลืม
โอ้พี่
<laughs> ลืมตัว มาฟาร์มฟ้าก่อนก็ดีฟาร์มฟ้าก่อนก็ดี mage มันตัวอะไรดีเร็กฆ่าไม่ได้ดิฆ่ามันไม่ได้ดิประเด็นในดีเร็กอะ
ตัวพี่ ต้องอติให้โดนพี่ ฆ่าได้เลยพี่ผม
โอ้โหดูดอกไม้ แล้วดูดอกไม้โอ้โหดอกไม้ทำร้ายจิตใจ Florentino มากเลยดอกติดกันก็ดีนะไอ้นี่แม่งห่างเป็นกิโลเมตรเลย
ต้องอติให้โดนพี่ฆ่าได้เลยพี่
ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
โอ้โหเกินปุยมุ้ยไม่ไหวนะ สุดยอดคุณยวยคุณคือผู้เล่นที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมรู้จักคุณมาแค่นั้นแหละ เอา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  โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ เฮ้ยมาฟาร์มเกิดเว้ยฟาร์มเกิดเว้ย โอ้โห ยังไง ยังไงยังไงยังไงก็มาดิ ตึง เฮ้ยเฮ้ยโดนดึงไหมเนี่ย เฮ้ยก็สองทันว่ะเกินปุยมุย <laughs> ขอให้หนึ่งล้าน sub ไวๆนะครับพี่มาลีขอบคุณครับ แม่งกลายเป็นไม่เคยเป็นตัวเองนะเป็นแต่คนอื่น
พี่ผมลงไปเติมพี่
ได้เลยครูย้วย เราไหวเราไหวเราไหวครูย้วยบักดักฟ้าดีกว่าครูย้วยดักฟ้าดีกว่า เฮ้ย เชี่ยตกใจหมดเลยครูย้วยเมื่อกี้ กำลังไปเล่นได้ป่ะเล่นได้ป่ะยังไงยังไงยังไง
พี่เก็บหมดพี่เก็บหมดพี่เก็บหมดสวย
โอ้โห มาเลยดาบดูดเลือดต้องมาแล้วสายนี้ เดี๋ยวมันเจอสายนี้ รู้เรื่อง
พี่ขึ้นเกียวรอก่อนพี่ ขึ้นเกาะก่อนพี่เกาะก่อน
อะไรนะ เกาะอะไรเอาก่อนดูดเลือดก่อนเดี๋ยวให้เกาะเกมน้ำเกมน้ำกูย้วยเฮ้ย
ขึ้นเกาะก่อนพี่
เกมน้ำเกมน้ำ
ไปแล้วครับพี่ครับ
เกมน้ำใคร
พี่คิวเล่น
ออกเกาะกัน
อยู่ไหนพี่ พี่ผมมาแล้วพี่
มันกลับไปคุณย้อยมันกลับ อ้าวไม่กลับวะ <laughs> มันไม่กลับว่ะ
รู้พี่มันรู้มันรู้
โอ้ยถ้ามันให้คุณบุญยฆ่าดีกว่าไงคุณบุญยคือตัวแบกอะ เห็นปะ
บอกพี่เฮลิคเตอร์มันมันจะแบกได้ไงพี่เฮลิคเตอร์ตัวเดียวใช่ไหม
เออ แบกได้ผมเชื่อมั่นในตัวคุณไงเข้าใจปะ ผมเชื่อมั่นในตัวคุณไง เก็ตไหม
พี่ดูตัวนี้ ดูนี่ว่าตัวนี้ตัวนี้พอๆกับฟอเรนพี่ตัวนี้
จริงเหรอ พอๆเลยเหรอ
ใช่พี่
นัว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  ง่วงเลยหลับเลน
พี่เดี๋ยวผมไปเล่นกับพี่พี่
<laughs> หลับเลยหลับเลย หลับเลนหลับเลน โดนแน่เรนดอร์ไม่ต้องห่วงเรนดอร์โดนแน่ เรนดอร์ โดนแน่เรนดอร์
แต่พี่บัก พี่พี่ พี่สองหนึ่งไหมพี่สองหนึ่งไหมไหม
นี่ไงนี่ไงมันไหวผมปะล่ะมันไหวผมปะล่ะก็มันหนีเอกอะคิดดูดิ
พี่รถพี่โดนพี่
ดูดิ
พี่พี่พี่ไปพี่ไป
ไม่ไหวไงไม่ไหวผมไงวิวไปดิดิไปดิดิดิ เอาโหมันเอาคุณไงมันเอาคุณเห็นคุณไง โถ่เอ้ยมันไม่กล้าไงไม่กล้าผมไงมันเห็นมันเห็น
อะไรอะไรอะไรครับไม่โดนไม่โดนไม่โดนพี่ไม่โดน
ได้เลยปะล่ะได้นี่เลยปะเอาปะ นี่เลยปะ เชี่ยมันตีคีบเรา
หายตัวพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันตีไป เออปล่อยให้มันตีไปปล่อยให้มันตีไปเดี๋ยวคีบเข้าเดี๋ยวคีบก็เข้าไปไหนน้อง ไปไหนน้อง น้องไปไหนเข้าดิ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  เข้าดิ เข้าดิเดี๋ยวมันตีต่อเดี๋ยวมันตีต่อโอเคปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน มันก็ฉลาดมันก็ฉลาดดีมันก็ฉลาดมันก็โอเคมันก็ฉลาดแหละ มาฟ้าไม่เกิดนะมาฟ้าไม่เกิดนะ เดี๋ยวผมเล่นบนคุณย้อยผมเล่นบนแล้วนะเว้ย หูสองตัว แม่งรอเลยเหรอ
ตายพี่
ดูมันรอดิไอ้แก๊กอะมันหลุดปะน่ะ ก็ไม่ได้หลุดนี่หว่ามันหลอกนี่หว่ามาแล้ว amulet ต้องขายออก amulet ต้องมาครับ item ลับยิงมันยิงมัน
เราหลังพี่เราพี่
อย่าอย่าหันหลังอย่าหันหลังว่าหลังอะ ไอ ลาวิวถ้าถ้าเกิดว่ามันมาอย่างนั้นอะยืนยิงไปเลยอย่าอย่าไปหันหลัง
เขาจ้องจะเล่นคุณ
กลางลงไปกูย้อยวิ่งอยู่ ไม่หันสู้แล้วผมเห็นพี่เดินวิ่งวิ่งวิ่งอะเดประเด็นน่ะ สวยคุณย้อย
พี่
ถ้าผมไม่มีคุณที่ทำไงวะ เกินไปมุ้ย
ทำเกิน
กลางกลางปล่อยคีบให้ ตีตีตี ไปบนตีได้ครับผมเองผมเอง ตายซะนั่นแหละครับสวยงามเกมนี้สวยสวย
ยังปั่น
นี่สายนี้นี่ amulet ของมาแล้วนี่ต่อไปล็อกชิลจบไม่มีใครทำผมได้แค่นั้น
โดนพี่
item ลับผมบอกให้นี่คือของลับ Florentino ที่ใครหลายๆคนไม่รู้ครับผมโคตรตึงบอกเลย ด้านล่างดิเฮ้ย ด้านล่างดิเฮ้ยเฮ้ย ล่างดิเฮ้ย ไอ้เชี่ยบอมแตกแล้วเฮ้ย มาวะ เฮ้ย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  นี่มันดึงกูไปฆ่าตัวเองนี่หว่า
พี่จับเกินพี่โอ้โห
อาเจ้าอาเจ้าวัดอะวัดอะวัดอะเฮ้ยติดโล่โอ้ เฮ้ยกูอยู่มาติดโล่เฮ้ย มาดิ เออ
สวยพี่
เออเอาดิ เอ้
เก่งมากเลยพี่
ยกลางกลางกลางเดี๋ยวบนเองเดี๋ยวจัดการเองจัดการเองนี่กลางไปเล่นกลางไปมันต้องกลับบ้านเลยล้างต่อล้างต่อไม่ไหวก็ล้างต่อเจ้าไม่ได้ก็ล้างต่อไปนู่น <laughs> อะไรคือไปนู่นวะเฮ้ยตึงเกินตึงเกินลูกเป็ดผมลูกเป็ดผม ตึงเกินตึงเกินปุยมุย ลูกเป็ดผมครับลูกเป็ดผมลูกเป็ดผมเฮ้ยเอ้ยโคตรตึงเลยแรงเนี้ยไอ้เหี้ยลูกเป็ดกู <laughs> โคตรเอา ไปไง
พี่ลองขับหน่อยพี่เลยชนะพี่
ผมบอกแล้วมันคือความลับเห็นไหม
ผมขอฟังเสียงคุณ
มันคือความลับ ที่บอกไม่ได้ และมันยังเป็นความลับที่บอกไม่ได้ แต่ตอนนี้เอกบอกทุกคน ไปแล้ว
นักร้องปริศนาเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน